สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้า อีกวันหนึ่ง ขอบคุณสรรเสริญพระบิดาเจ้า ที่ยังทรงประทาน ชีวิตใหม่ ลมหายใจใหม่ และประทานวันใหม่ให้กับพวกเรานั้นได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับการปกป้องในค่ำคืนที่ผ่านมา ที่เราทั้งหลายนั้นหลับนอนในความมืดมิด แต่พระเยซู ได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์นั้นมาปกป้องคุ้มครองชีวิต ปกป้องจาก โรคภัยต่างๆ ให้เรามีสุขภาพที่ดี ดำเนินชีวิต อยู่ในโลกนี้ เพื่อที่จะ รับใช้ พระเจ้าพระเยซู ขอบคุณพระองค์ พี่น้องครับณ ปัจจุบันนี้ เราทั้งหลายจะเห็นลูกหลาน ของผู้เชื่อ ลูกหลานของผู้รับใช้ ไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า เพราะอะไร ทำไมลูกหลานของผู้รับใช้หรือผู้เชื่อนั้น ไม่ได้ดำเนินอยู่ในทางของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับ เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ ที่ต้องสั่งสอนอบรม ตีสอน บุตรหลานของตัวเอง ให้ยำเกรงพ่อแม่ ให้ยำเกรงปู่ย่าตายาย ให้ยำเกรงพี่น้อง ตั้งแต่ ยังเด็กอยู่ เวลา ลูกๆหลานๆของเรานั้น ถ้าเราอบรมสั่งสอนหรือว่าตีสอนด้วยไม้เรียว ก็จะยำเกรง พ่อแม่ยำเกรงปู่ย่าตายาย ยำเกรงพี่น้อง ถ้าลูกหลานไม่ได้ยำเกรงพ่อแม่ไม่ได้ยำเกรง ปู่ย่าตายาย ลูกหลานของเราก็จะไม่ยำเกรงพระเจ้าที่มองไม่เห็น พี่น้องผู้เชื่อทุกคน หรือผู้รับใช้ จงใส่ใจดูแลอบรมบุตรหลานของตัวเอง ให้อยู่ในโอวาท ของพ่อแม่ ให้อยู่ในโอวาทของปู่ย่าตายาย ให้อยู่ในโอวาทของพระเจ้า พี่น้องครับ เป็นหน้าที่ของ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่ต้องอบรมที่ต้องตีสอนด้วยไม้เรียว ให้เกิด มีใจที่ ยำเกรงและเกรงกลัว พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้ ถ้าลูกหลานไม่ได้รับการอบรมตีสอน จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เห็นด้วยตา ลูกหลานโตมาจะไม่รู้ว่า ความยำเกรงหรือเกรงกลัวพระเจ้านั้นเป็นอย่างไร พี่น้องครับ เป็นหน้าที่ของ ผู้รับใช้ ที่จะต้องหันมาดูในครอบครัวของผู้รับใช้เอง สั่งสอนบุตรหลานของ ตัวเองก่อน ให้อยู่ในโอวาท เพราะในหนึ่งทิโมธีบทที่สาม คุณสมบัติของผู้ปกครอง คุณสมบัติของ มัคคานายก คุณสมบัติของผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าที่จะต้องอบรมบุตรหลานของตัวเอง ให้อยู่ในโอวาทอยู่ในทางของพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นหน้าที่ที่สำคัญมาก โดยเฉพาะผู้นำผู้ปกครองในคริสตจักร ถ้าเราสอนลูกหลานของตัวเองไม่ได้ เราจะสอนคนอื่นให้เชื่อฟังเราได้หรือไม่ นี่คือข้อคิด ในชีวิตของผู้เชื่อ ในชีวิตของผู้รับใช้ ผู้ปกครองมัคคานายก ลูกหลานของเราอยู่ในการเกเร เป็นนักเลง เล่งเป็นพาล แล้วเราจะสอนในคริสตจักรจะสอนผู้ที่ไม่เชื่อว่า อย่าเป็นคน เกเร พี่น้องครับ ให้เราที่มากลับมาหันดู ในครอบครัวของตัวเองว่า ลูกหลานของเราได้รับการอบรมตีสอน จากพวกเราด้วยความรักหรือไม่ ไม้เรียวช่วยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ให้ลูกหลานนั้นยำเกรงหรือเกรงกลัวได้ เป็นสิ่งที่ ทดสอบทดลองมาแล้ว พี่น้องครับ มีลูกหลานของผู้เชื่อหลายหลายคน ไม่มีความเชื่อ ไม่ได้อยู่ในทางของพระเยซูคริสต์เจ้าอีกต่อไปเวลาโตขึ้นมา อีกอย่างไปแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ สามีหรือภรรยาที่ไม่เชื่อก็ได้นาม ลูกหลานของเรานั้นออกห่างจากพระเจ้า หยุดการยำเกรงหรือเกรงกลัวพระเจ้า หันไปกราบไหว้ รูปเคารพ หันไปกราบไหว้สิ่งอื่นๆหันไปกราบไหว้พระเจ้าอื่น แทนพระเจ้าพระเยซู เพราะฉะนั้น พ่อแม่ผู้รับใช้ผู้เชื่อทุกคน ต้องสั่งสอนอบรมบุตรของตัวเอง ให้ยำเกรงให้เกรงกลัวพระเจ้าอยู่เสมอ พี่น้องครับ ในเช้านี้ข้าพเจ้าจะนำพระวจนะคำของพระเจ้าพระเยซู ในโยชูวาบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบห้า ได้กล่าวไว้ว่าในตอนท้ายนะครับ ลูกหลานของเราทั้งหลายหยุดเกรงกลัวพระเจ้า ลูกหลานของเรา หยุดเกรงกลัวพระเจ้า สาเหตุ มาจากอะไร พระเจ้าพระเยโฮวาหรือพระเยซูนั้น ได้ตรัส ห้าม ไม่ให้ผู้ที่เชื่อ หรือลูกหลานของผู้เชื่อนั้น ไปแต่งงานกับคนต่างชาติ คือคนที่นับถือศาสนาอื่น ไม่ว่าจะเป็นเผ่าไหนก็ตาม สามารถที่ จะแต่งงานได้ถ้าเขาอยู่ใน ความเชื่อเดียวกัน ถ้าเขาเชื่อในพระเจ้าพระเยซู ไม่ว่าเผ่าไหน ก็แต่งงานได้ แต่พระเจ้าสั่งห้าม ไม่ให้ลูกหลานของคนอิสราเอลหรือผู้เชื่อณปัจจุบันนี้ ไปมีส่วนกับคนที่ไม่เชื่อ ไปเทียมแอดกับผู้ที่ไม่เชื่อ ไปร่วมโต๊ะกับคนที่ไม่เชื่อ พี่น้องครับ มันจะเป็นปัญหาใหญ่ ที่จะหยุด ความยำเกรงหรือเกรงกลัวของลูกหลานของผู้เชื่อ มีหลายหลาย ครอบครัว มีลูกหลานหลายหลาย ครอบครัว ได้หันหลังให้กับพระเจ้า ได้กลับไปนับถือ กลับไปเชื่อ คนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า เพราะลูกหลานของเรานั้นไปผูกพัน ไปเข้าเทียมแอบกับคนที่ไม่เชื่อ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงตรัสสั่งห้าม ไม่ให้ลูกหลานของคนที่เชื่อหรือคนอิสราเอลฝ่ายจิตวิญญาณ ไปผูกพันเทียมแอบแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ ณวันนี้ข้าพเจ้าก็ยังเห็นอยู่ว่า ลูกหลานของผู้เชื่อ หลายหลายคน ได้ละทิ้ง พระเจ้าพระเยซู ได้ไปแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ แถมที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าพระเยซู แถมที่จะพูดว่าอาเมน แต่เขากลับไปพูดว่าสาธุ พี่น้องครับ นี่คือ คำสั่งคำเตือนของพระเจ้าตั้งแต่ นำคนอิสราเอลเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน ว่าอย่าให้ลูกหลานบุตรชายบุตรหญิงของผู้เชื่อ ไปแต่งงานอยู่กับ คนที่ไม่เชื่อ เขาจะกลืนจะ นำลูกหลานของเรานั้น ไปกราบไหว้พระเจ้าอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยอย่างมาก และพระพิโรธของพระเจ้านั้นจะทรงเกิดขึ้นแก่ครอบครัวนั้น ที่ขัดคำสั่ง แทนที่ลูกหลานของเรานั้นจะ เข้ามานมัสการที่โบสถ์ แต่สามีภรรยาที่ไม่เชื่อ นำบุตรหลานของผู้เชื่อไปเข้าวัดเข้าวา ไปทำบุญที่วัดแทน ไปสาธุกับเขาที่วัด โบสถ์ก็ไม่เข้า โลกนี้ได้ดึงดูดลูกหลานของเราไปเยอะมากแล้วพี่น้อง เป็นหน้าที่ของผู้เชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นหน้าที่ของผู้รับใช้ที่จะดึง ลูกหลานของพวกเรากลับมาอยู่ใน พระเจ้า กลับมายำเกรงพระเจ้าเกรงกลัวพระเจ้าของเรา กลับไหว้นมัสการพระเจ้าของเรา พี่น้องครับ เราต้องช่วยกัน อธิษฐานเผื่อสอนบุตรหลาน ดึงบุตรหลานกลับมาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าให้ได้ เพราะณปัจจุบันนี้ อาณาจักรมีสองอาณาจักร อาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้าและ อาณาจักรของโลกนี้ อาณาจักรของโลกนี้เป็นอาณาจักรที่ อยู่ในความมืด อยู่ในความชั่วร้าย อยู่ในความบาป แต่อาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในความสว่าง อยู่ในความชอบธรรม อยู่ในความบริสุทธิ์ เราผู้เชื่อทุกคนต้องดึง ลูกหลานของเรา ให้ออกจาก อาณาจักรของโลกนี้อาณาจักรแห่งความมืดอาณาจักรแห่งความชั่วร้ายอาณาจักรความบาป ให้กลับมาอยู่ในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นอาณาจักร แห่งความสว่าง เป็นอาณาจักร แห่งความชอบธรรม เป็นอาณาจักรแห่งความ บริสุทธิ์ ถ้ามิฉะนั้น พระพิโรธของพระเจ้า ก็จะมาถึงลูกหลานของผู้เชื่อ เหมือนกับมาถึงกับผู้ที่ไม่เชื่อที่อยู่ในอาณาจักรของโลกนี้ ถ้าเรารักลูกหลานของเรา เราต้องช่วยลูกหลาน ดึงลูกหลานกลับมาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า อย่าให้ลูกหลานของเรานั้น ถูกทำลายพร้อมกับอาณาจักรโลกนี้กับคนที่ไม่เชื่อ อย่าให้ลูกหลานของเรานั้น ไปแต่งงานกับ คนที่ไม่เชื่อ คนที่เชื่อนับถือศาสนาอื่น อย่าให้ ลูกหลานของเรากล่าวคำว่าสาธุ แทนคำว่าอาเมน มีหลายๆคน พูดสาธุแทนอาเมน พี่น้องครับ นี่คือเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า ได้เปลี่ยนศาสนาได้เปลี่ยนพระเจ้า ได้นับถือพระเจ้าอื่นแล้ว พ่อแม่นับถือพระเจ้าพระเยซู แต่ทำไมลูกหลานกลับไปนับถือพระเจ้าอื่น พ่อแม่มีส่วนรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย พ่อแม่ไม่ได้สั่งไม่ได้สอนลูกหลาน ให้เกรงกลัวยำเกรง พระเจ้า เพราะฉะนั้นโยชูวาบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบห้า พระเจ้าได้ให้คนอิสราเอลนั้น และผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนั้น ได้สั่งสอนลูกหลานว่า อย่าให้ลูกหลานนั้นหยุด ในการเกรงกลัวหรือยำเกรงพระเจ้าพระเยโฮวา วันนี้เป็นหน้าที่ของ ผู้ปกครองผู้รับใช้ มัคคณายก พ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ต้องสั่งสอนลูกหลานให้ยำเกรงและเกรงกลัวพระเจ้าตลอดเวลา ถ้าเราไม่สั่งสอนอบรมตีสอนวันนี้ วันหน้าถ้าพวกเรานั้น จะไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว ลูก หลาน เหลน จะไม่ทรงยำเกรงและเกรงกลัวพระเจ้าอีกต่อไป จะไม่มานมัสการ ในโบสถ์ แต่เขากลับจะไป ที่อื่นๆและกราบไหว้รูปเคารพต่างๆ พี่น้องครับ เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ จะต้องช่วยเหลือจะต้องสนใจ จะต้องดึงลูกหลานให้อยู่ใน อาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า อยู่ในความสว่าง อย่าปล่อยให้ลูกหลานของเรานั้น เดินเข้าสู่อาณาจักรแห่งความมืด คืออาณาจักรโลกนี้ อย่าปล่อยให้ลูกหลานของเรานั้นเดินเข้าไปสู่อาณาจักรแห่งความชั่วร้ายเต็มไปด้วยความบาป เกรงว่าพระพิโรธของพระเจ้านั้นจะมาถึง ลูกหลานของเราด้วยพร้อมเดียวกับ คนที่ไม่เชื่อและอยู่ในอาณาจักรของโลกนี้ จงยำเกรงพระเจ้า และเกรงกลัวพระเจ้า ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไม่เกรงกลัวไม่ยำเกรงพระเจ้า ลูกหลานของเราก็จะไม่ยำเกรงและเกรงกลัวพระเจ้า หลังจากนี้ไป สี่สิบห้าสิบ ปี ถ้าโลกนี้ยังไม่จบสิ้น ยังไม่หมดอายุ คนรุ่น ปัจจุบันนี้จะไปอยู่กับพระเจ้าทั้งหมด ถ้าเราไม่ทำตัวอย่างให้กับลูกหลาน ไม่นำลูกหลานปฏิบัติพระเจ้า แล้ววันข้างหน้าจะมีใครที่ จะมาปฏิบัติพระเจ้าแทนพวกเรา ในพระวิหารของพระเยซูคริสต์เจ้า อย่าปล่อยละเลยลูกหลานเหลนของเรา จงสั่งจงสอนตีสอนอบรม เรื่องของพระเจ้า นำเขาปฏิบัติรับใช้พระเยซูคริสต์เจ้าในพระวิหารของพระเจ้า พี่น้องครับ อย่าให้ใจของลูกหลานเหลนของเรานั้น ห่างเหินไปจากพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเรา เราต้องสร้างบรรทัดฐาน เราต้องทำทุกอย่าง ให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน เพื่อว่าวันหน้า ลูกหลานจะได้พูดกันว่า เมื่อก่อนปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ของเรานั้น ได้รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้รับใช้พระเยซูคริสต์เจ้า ใน วิหารของพระองค์ จะต้องทำการรับใช้แบบนี้แบบนั้น สั่งและสอนลูกหลานของเรา ดึงลูกหลานของเราที่อยู่ในความมืดกลับมาให้ได้ และอย่ายอมให้ลูกหลานนั้นไปเข้าเทียมแอดกับคนที่ไม่เชื่อ อย่างเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น ลูกหลานของเราจะเป็นเหมือน เขียดหรือกบ ที่โดนงูนั้น กลืนทั้งเป็น พี่น้องเห็นไหมครับ เขียดเล็กๆถูก งูนั้น กัดแล้วก็จะกลืนนั้น เขียดนั้นร้อง ร้องอยู่นั่นแหละร้องเอี้ยวเอี้ยวเอี้ยว ขอความช่วยเหลือ ถ้าเราไม่เอาไม้ตีงู งูก็จะไม่ปล่อย งูก็จะกัดไว้อย่างนั้นแหละให้กบร้องขอความช่วยเหลือ สุดท้ายถ้าไม่มีใครไปช่วย กบก็จะเป็นอาหารของงู งูก็จะกลืนทั้งเป็นเข้าไปในท้อง เรามีหน้าที่ ช่วยลูกหลาน ที่เหมือนกับที่เขียดนั้น ถูกงูกัดไว้ ร้องแอลแอลแอล ขอความช่วยเหลือจาก พวกเราอยู่ เพราะฉะนั้น พวกเราที่เป็นผู้ใหญ่ ในพระเยซูคริสต์เจ้า เรามีหน้าที่ สั่งสอนตักเตือน ฉุดหรือดึงเขาเข้ามาในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้าให้ได้ อย่าปล่อยให้ลูกหลานของเราเดินเข้าสู่อาณาจักรแห่งความมืดของโลกนี้ พี่น้องครับ สิ่งล่อลวงในโลกนี้ สิ่งล่อลวงในอาณาจักรของโลกนี้มีเยอะมาก ซึ่งลูกหลานหรืออนุชนวัยรุ่นนั้น เขาชอบ สิ่งเหล่านี้มาก สิ่งล่อลวงด้วย เพศ สิ่งล่อลวงด้วยสิ่งเสพติดเหล้ายา เกเร สิ่งเหล่านี้อยู่ในอาณาจักรของโลกนี้คืออาณาจักรแห่งความมืด ถ้าเราไม่ หยุด ไม่ดึงลูกหลานของเราไว้ ลูกหลานของเราก็จะพินาศ โดยอาณาจักรแห่งความชั่วร้ายของโลกนี้ และจิตวิญญาณของลูกหลานของเราก็จะสูญเสียไปด้วย พี่น้องครับ ตื่นได้แล้ว สั่งสอนลูกหลานของตัวเอง อย่าให้ลูกหลานสั่งสอนพวกเรา อย่ายำเกรงหรือเกรงกลัวลูกหลานของเราเอง แต่เราต้องสั่งสอนตีสอนให้ลูกหลานนั้นเกรงกลัวเราและเกรงกลัวพระเจ้า เพื่อที่จะไม่ให้จิตวิญญาณของเขานั้นต้องตายในนรกบึงไฟ ชั่วนิจนิรันดร์ ไม้เรียวนั้นที่ตีสอนลูกหลานถึงแม้ลูกหลานนั้นจะไม่ประสงค์ แต่ ความเจ็บปวดด้วยไม้เรียวนั้นจะทำให้ลูกหลานของเราฉลาด และจะช่วยจิตวิญญาณของเขาให้พ้นจากความพินาศได้ จงดูแลลูกหลานเหลน ในคริสตจักร จงให้ความสำคัญแก่เด็กๆเล็กๆอนุชน ลูกหลานของเรา แนะนำให้การหาคู่ อย่า ให้ลูกหลาน หาคู่โดยที่ ชายหรือหญิงนั้นไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับ เราจะช่วยกัน อธิษฐานเผื่อและ จะสั่งสอนอบรมบุตร หลานเหลนของเรา ให้รัก พระเจ้าพระเยซู มากขึ้นมากขึ้น ฝึกเขาปฏิบัติ รับใช้พระเยซูคริสต์เจ้า ในงานต่างๆในคริสตจักร เพื่อให้ ซึมซับเข้าไปในจิตใจของบุตรหลานของเราและปฏิบัติ พระเยโฮวาห์พระเยซูคริสต์เจ้าต่อไป ขอพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ที่ทรงนำเด็กๆในคริสตจักรทุกคริสตจักร จะเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่การรับใช้ เราทั้งหลายเป็นผู้ที่ชี้แนะชี้ทางให้กับลูกหลาน เราทั้งหลายจะช่วยพวกเขาออกจาก ปากของงู จากซาตาน ให้มาอยู่อย่างปลอดภัยใน อาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้าหรือเมืองลี้ภัย ในพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงนำพี่น้องทุกคนทุกครอบครัวทุกคริสตจักร ให้เราที่จะสนใจลูกหลานของตัวเอง ด้วย ไม่ใช่ สนใจเฉพาะ คนอื่นครอบครัวอื่น สั่งสอนคนอื่น แต่กลับลืม ลูกหลานของเรา ให้เป็นเด็กเกเร เป็นเด็กที่ใช้การไม่ได้ เป็นเด็กที่ดื้อ เป็นเด็กที่ไม่ยำเกรงพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย เป็นเด็กที่ไม่ยำเกรง พระเจ้า พูดคำหยาบคายใส่พ่อแม่ พูดคำหยาบคายใส่ปู่ย่าตายาย พูดคำหยาบคาย กับผู้รับใช้ผู้ปกครอง เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่ต้องอบรมสั่งสอนตีสอนด้วยไม้เรียว ให้เกิดความฉลาดใน พระเจ้า ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงอวยพระพรแก่พี่น้องที่รัก ที่ทุกคริสตจักร ทุกครอบครัว ทุกคนนั้นจะได้รับพระพรและจะได้รับสติปัญญา ในการที่สั่งสอนบุตรหลานเหลนของเรา ช่วยเขาให้อยู่ใน อาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดไปชั่วนิรันดร์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนฮาเลลูยา